CEO ของ Instagram ออกมายืนยันเองค่ะว่าไม่มีการดักฟังใด ๆ ทั้งสิ้น เรื่องนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่หลายคนยังถกเถียงแล้วก็ยังตั้งข้อสงสัยกันมานานสักพักหนึ่งจนถึงปัจจุบันแล้วในเรื่องของการแอบฟังค่ะ หลายคนรู้สึกว่าเวลาที่เราพูดอะไรไปสักอย่างนะคะโดยที่เราไม่ได้พิมพ์หรือว่าไม่ได้แบบหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต หรือว่าบนมือถือ แต่ทำไมมันถึงขึ้นโฆษณาสิ่งนั้นขึ้นมาได้แบบรู้งานรู้หน้าที่เหลือเกิน สิ่งนี้เนี่ยมันก็เลยตั้งคำถามว่าจริง ๆ แล้วแอบมีการบันทึกหรือว่าการดักฟังผ่านตัวของแพลตฟอร์มทั้ง Facebook หรือว่า IG หรือเปล่าค่ะ ซึ่งทางฝั่ง CEO ของ Instagram นะคะอย่าง Adam Mosseri เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านคลิปวิดีโอสั้น แล้วก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีการแอบบันทึกเสียงใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าสิ่งนี้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์อย่างรุนแรงเลย รวมไปถึงเขาก็ยังบอกนะคะว่าถ้ามีการดักฟังจริงเนี่ยผู้ใช้งานต้องรู้แน่นอน อย่างแรกเลยมันก็ต้องมีสัญลักษณ์ของการแบบบันทึกเสียงอยู่ หรือว่าแบตเตอรี่อาจจะต้องแบบหมดไวซะหน่อยอะไรอย่างนี้ ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ย IG ถึงสามารถยิงโฆษณาได้ตรงใจเหลือเกิน เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของความบังเอิญก็ได้ หรือบางทีเราจะเคยคุยเรื่องใดเรื่องหนึ่งกับเพื่อน แล้วเพื่อนมีความสนใจร่วมกัน แล้วไปค้นหาสิ่งนั้นก็เป็นไปได้ที่โฆษณามันจะสามารถแจ้งเตือนเข้ามาบน Account ของเราได้เหมือนกัน อันนี้เขาก็ลองยกตัวอย่างความบังเอิญที่มันเกิดขึ้น แต่ใดๆสิ่งนี้ก็ไม่ได้ช่วยสร้างความสบายใจให้กับผู้ใช้งานเลยค่ะ แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังเป็นเหตุผลที่ไม่ค่อยจะสอดคล้องกันเท่าไหร่ แต่ก็เป็นมุมมองของ CEO Instagram ที่เขาออกมายืนยันชัดเจนว่า Instagram ไม่ได้มีการบันทึกเสียงใด ๆ ทั้งสิ้น